คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้จะครบรอบ สิบ ปีที่คิม จอง-อึนได้เป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ในช่วงปีที่ผ่านมาก็อาจจะถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับเกาหลีเหนือนะคะโดยเฉพาะในเชิงเศรษฐกิจและอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์และการประคับประคองเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ที่กำลังเผชิญวิกฤตจากโควิด สิบเก้า ด้วยและรวมถึงปัญหาการขาดแคลนอาหารช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะเกาหลีเหนือเองก็น่าจะกำลังเผชิญความท้าทายนะคะภายใต้การนำของคิม จอง-อึนนะคะ
ถือว่าเป็นโจทย์ยากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าต้องเลือกระหว่างการพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ต่อไปกับเลือกเรื่องของปากท้อง มันก็เลือกได้ยากเหมือนกันนะครับคุณณัฐาเพราะว่าถ้ายังดึงดันจะเดินหน้าอาวุธนิวเคลียร์นั่นหมายความว่าปากท้องก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับ คุณผู้ชมครับเกาหลีเหนือเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในหลากหลายมิติตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาใต้เงาของคิม จอง-อึนผู้นำรุ่นที่ สาม ของประเทศนะครับโดยเฉพาะการสร้างฐานอำนาจอย่างมั่นคงหลังจากบิดาของเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเอ็ด ประเด็นที่สำคัญก็คือการเปิดประตูของประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนฤาษีแห่งเอเชียจนได้รับความสนใจบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศครับ คุณผู้ชมยังจำภาพภาพนี้ได้ไหมครับ ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เมื่อคิม จอง-อึนจับมือกับโดนัลด์ทรัมป์ในการประชุมครั้งแรกที่สิงคโปร์เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ถือว่าเป็นภาพที่ครองพื้นที่สื่อไปทั่วโลก แม้ว่าผู้นำทั้งสองคนจะพบกันถึง สาม ครั้งในปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า แต่การเจรจาปลดอาวุธนิวเคลียร์ก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ เพราะอะไร เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีมุมมองต่อการปลดอาวุธนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นการใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากนานาชาติยังคงเป็นปัญหาบั่นทอนเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังถูกซ้ำเติมจากปัญหาโควิด สิบเก้า ปัญหาราคาสินค้าพุ่งสูง และปัญหาการขาดแคลนอาหารด้วย เป็นปัญหาลูกโซ่เชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกประเมินความสำเร็จและความท้าทายของเกาหลีเหนือใต้เงาของคิม จอง-อึนครับ
ที่สำคัญเนี่ยคือการกระชับอำนาจทางการเมืองภายใน อย่าลืมว่าเมื่อสิบปีตอนที่เขาขึ้นสู่อำนาจเนี่ยเขามีเวลาเตรียมตัวน้อยมากเขาจะไม่เหมือนรุ่นพ่อคือ คิมจองอิลนะที่มีเวลาเตรียมตัวนะครับรับผิดชอบหน้าที่การงานสำคัญเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก่อนที่จะขึ้นเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งแต่คิม จอง-อึนเนี่ยนะครับรับผิดชอบงานอยู่แค่ประมาณสองปีเท่านั้นเองก่อนที่พ่อเขาจะเสียชีวิตแล้วก็ต้องขึ้นมาเป็นผู้นำเลยเนี่ยนะฮะและในช่วงแรกเราก็คงจะที่เราติดตามข่าวกันเนี่ยเราก็คิดว่า เราไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะอยู่ในอำนาจได้นานไหมนะแต่ว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าเขาสามารถที่จะกระชับอำนาจนะแล้วก็ได้ทำลาย ผู้ที่เป็นสมาชิกพรรคระดับสูงนะซึ่งบางส่วนก็เป็นญาติของตนเองที่จะอยู่ในวิสัยที่จะท้าทายอำนาจเขาได้นะครับนั้นสิบปีผ่านมาเนี่ยเราพูดได้อย่างเต็มปากว่าอำนาจของเขาเนี่ยนะฮะมีความมั่นคงมากในเกาหลีเหนือในภายใต้ผู้นำปัจจุบันคิม จอง-อึนเนี่ยก็คงยังใช้ยุทธศาสตร์เดิมนั่นคือยุทธศาสตร์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brinkmanship คือการ แสดงพฤติกรรมที่เหมือนสุ่มเสี่ยงว่าพร้อมจะรบพร้อมจะทำสงครามเพื่อหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะยอมอ่อนข้อแล้วก็จะยอมลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพแล้วก็จะยอมรับด้วยว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นรัฐที่มีอาวุธนิวเคลียร์อย่างชอบธรรมตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่สำเร็จสิบปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลจากโอบามาเป็นทรัมป์หรือมาจนกระทั่งถึงโจไบเดนก็ตาม
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับความไม่ลงรอยระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการประกาศสนธิสัญญาสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีนะครับแต่ขณะเดียวกันการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อเสริมสร้างเขี้ยวเล็บให้ประเทศของตัวเองก็ยังมีความจำเป็นสำหรับเกาหลีเหนือด้วยครับ
แล้วจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณพงศทัศน์ที่จะประกาศยุติสงครามระหว่างสองเกาหลีอย่างเป็นทางการนะคะ
มาถึงเวลานี้เป็นคำถามที่หลายๆคนก็ถามเหมือนกันนะครับเพราะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้สหรัฐและจีนก็เห็นพ้องในหลักการแต่การยุติสงครามในทางปฏิบัติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับสงครามเกาหลีเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เกาหลีเหนืออยู่ขั้วตรงกันข้ามกับสหรัฐตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะครับคำถามสำคัญก็คือสหรัฐและจีนไปพัวพันกับความขัดแย้งของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้อย่างไรชวนคุณผู้ชมติดตามจากรายงานครับ ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงสงครามเย็นก็เปิดฉากขึ้น คาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนตามแนวเส้นขนานที่สามสิบแปด สหภาพโซเวียตสนับสนุนฝั่งเหนือขณะที่สหรัฐสนับสนุนฝั่งใต้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ทั้งสองฝั่งเป็นที่รู้จักในนามสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีในฝั่งเหนือและสาธารณรัฐเกาหลีในฝั่งใต้ สงครามเกาหลีเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อกองทัพเกาหลีเหนือยกพลรุกรานฝั่งใต้ ยึดกรุงโซลได้ภายในไม่กี่วัน เกาหลีเหนือเคลื่อนพลลงไปใต้สุดของคาบสมุทร พันธมิตรสหประชาชาติที่นำโดยกำลังพลสหรัฐยกกำลังเข้าตีกองทัพเกาหลีเหนือจนถอยร่นไปจนถึงพรมแดนระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือ กองทัพจีนข้ามพรมแดนเข้าไปช่วยเกาหลีเหนือขณะที่กองทัพสหประชาชาติโจมตีกลับจนกระทั่งเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จึงถูกขีดเส้นกำหนดเอาไว้บนเส้นขนานที่ สามสิบแปด ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เกาหลีเหนือลงนามข้อตกลงหยุดยิงกับสหรัฐเพื่อยุติสงครามที่ทำให้ประชาชนประมาณ สองถึงสี่ ล้านคนเสียชีวิตหรือหายสาบสูญ การที่ยังไม่มีการลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นทางการทำให้ในทางเทคนิคแล้วเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังคงอยู่ในภาวะสงครามจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีมุนแจอินผู้นำเกาหลีใต้ก็เปิดเผยนะครับว่าทั้งสี่ประเทศเห็นชอบหลักการประกาศยุติสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการแต่มันมีปัญหาครับคุณผู้ชมเพราะว่าเกาหลีเหนือมีเงื่อนไขให้สหรัฐต้องยุติความเป็นปฏิปักษ์ต่อเกาหลีเหนือทำให้การเจรจาทุกอย่างต้องหยุดไปก่อนถามว่าเงื่อนไขคืออะไรบ้างไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะครับเพื่อเกาหลีเหนือเนี่ยต้องการให้สหรัฐถอนทหารประมาณ สองหมื่นแปดพัน นายออกจากเกาหลีใต้แล้วก็ผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจด้วยทางฝั่งสหรัฐก็เรียกร้องให้เกาหลีเหนือเป็นฝ่ายปลดอาวุธนิวเคลียร์และยุติโครงการพัฒนาอาวุธให้ได้ซะก่อนนะครับ อาจารย์สิทธิพลประเมินแนวโน้มของการบรรลุสนธิสัญญาสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีและร่วมวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของการจัดการประชุมสุดยอดระหว่างโจไบเดนกับคิม จอง-อึนเพื่อหารือกันเกี่ยวกับการปลดอาวุธนิวเคลียร์ครับ
ช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมามันมีความพยายามในการเจรจาเพื่อที่ทำให้ยุติโครงการนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้ก็เพราะรายละเอียดปลีกย่อยนะเหมือนกับว่า ultimate goal นะเป้าหมายปลายทางสูงสุดทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแต่ว่าจะต้องมีสนธิสัญญาสันติภาพแต่พอมาถึงรายละเอียดที่จะต้องปฏิบัติว่าใครควรที่จะเป็นฝ่ายก้าวก่อนหรือถอยก่อนนะถอยไปข้างหลังก่อนหนึ่ง step เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาขึ้นมาทันทีผมว่ายากมากๆเลยนะครับไบเดนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดยืนที่แน่นอนนะครับจริงๆตั้งแต่ยุคที่เขาหาเสียงแล้วนะครับว่าจะไม่มีการพบปะกับผู้นำเกาหลีเหนืออย่างง่ายๆจนกว่าเกาหลีเหนือจะมีการปรับเปลี่ยนที่สำคัญที่เอื้อต่อสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีนั้นแปลว่าฝ่ายเกาหลีเหนือเนี่ย ไบเดนจะเป็นฝ่ายคาดหวังว่าเกาหลีเหนือจะต้องทำอะไรมี action อะไรบางอย่างเสียก่อนที่ซึ่งเป็น action ในทางบวกเมื่อนั้นแหละไบเดนถึงจะยอมไปพบ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการส่งเสริมสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีก็ยังถือเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้นำเกาหลีใต้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับคุณณัฐฐาเพราะว่าประธานาธิบดีมุนแจอินเนี่ยมีเป้าหมายมาตลอดอยากให้มีสันติภาพเกิดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เป็นเป็นยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับ
สหรัฐก็เป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะคะ ทางคิม จอง-อึนก็คงจะแอบหวังว่าจะได้พบหารือกับผู้นำสหรัฐ แต่คงจะยากทีเดียวนะคะ คงจะไม่เหมือนในยุคของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ
มาถึงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่ายากจริงๆนะครับเพราะว่าไบเดนเองก็เดินตามรอยของเดโมแครตเลยนะครับภาพที่เราจะเห็นผู้นำทั้งสองคนมานั่งคุยกันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาสักหน่อยหนึ่งครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ